คู่นี้น่ารัก หวานออกสื่ออินเลิฟกันทุกวัน โชว์หวานให้โลกรู้ เป็นอีกคู่รักดาราที่น่ารักและเป็นขวัญใจแฟนๆวัยรุ่นสำหรับแบงค์ ธิติและพิมฐา ฐานิดาหลังจากจบทริปต่างประเทศก็เริ่มลุยงานแฟชั่นอีเวนต์แรกของซัมเมอร์นี้เป็นแฟชั่นของโคโค่ มาดมัวแซล ชาแนล แฟรแกรนซ์ แบรนด์ดังระดับโลก โดยทั้งสองได้ลงภาพแฟชั่นเดียวกันโชว์หวานออกสื่อให้โลกรู้กันไปเลย มีเพื่อนๆดารามาแซวมากมายว่า อินเลิฟไม่ไหว